ที่คุณต้องการพบ มาแล้วครับเจ
เจอน้ำค้างแล้ว
ไม่
เห็นไหม
เจอแต่คนไม่
ชอบมัน
ไอ้ขอด
อยากเจอ
กูรู้ด้วยว่าน้ำค้างจะมาทางนี้
เหรอ ไปกูว่าอีกครั้งนี่มีองค์นะมึงเชื่อกูไหม
ไม่มีหรอก
จะสิงร่างมันอยู่แล้ว
ปากดี
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกจะริด
อ๋อจริตจัดการ
จริต
ใช
เออ่
เฮ้ยดัดจริต
เออเออ
ไอ้ขอด
กูคุยกับหลอดไฟ
ปากดี
ดวงไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ดวงนี้
อ๋อ
จะถึงวัดนี้
อะไร
เลอะเทอะแล้วมึงอะ
เจอแต่คนไม่อยากเจอ
ไม่ได้คุยกับมันน่ะไม่ชอบมันหรอก
บ้านนอกมีหลอดไฟที่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจอเจอเราไม่ต้องมายุ่งเลย
เออไม่คุย
ไม่ชอบอยู่เฉยๆไปเลย
ไม่คุยก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้ำค้าง เฮ้ยน้ำค้างเฮ้ย น้ำค้างจ๋า เออ เออค้างจ๋า
เสียงเป็นไรอ่ะ
น้ำค้างจ๋า
มึงเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย
กำลัง เรียกโทนเสียงอยู่ว่า
มึงก็พูดเสียงธรรมดามึงนะจริงใจเข้าให้เขา
ไม่ได้กลัวน้ำค้างเขาไม่คุยด้วยไง
เออ
น้ำค้าง
เอออย่างนี้แหละ
ค้างจ๋า
ค้างหาอะไรล่ะ ค้างก็ค้างอยู่นั่นแหละ พูดที
ค้าง ค้างจ๋า
ข้างหาอะไรเนี่ย
สายโดนด่า
พูดก็ไม่พูด
ไปอดหลับจากไหนมาน่ะ
ง่วงนอน วงวง
เห็นไหม
อืม
บอกแล้วน้ำค้างพูดเพราะ
เออ
เหรอ
ตามแกตามแก
มีอะไรเนี่ยขุน
ต้องมีสิน้ำค้างไม่มีพี่จะมาหาน้ำค้างเหรอ
มีอะไรก็รีบพูดมาน้ำค้างรีบอยู่
เอ้า น้ำค้างรีบจะไปไหนจ๊ะ
ก็จะไปวัดทุ่งลุยลายสิ
อุ้ย
เออเออเออมึงจะต่อยเขาไง
เหรอ
เออ
เรา
ตกใจ
อะไร
ไอ้ตกใจ
เลย
เป็นไรเนี่ย
อะไรขนาดนั้นน่ะ
น้ำค้างกำลังจะไปวัดทุ่งลุยลายไง
ก็เออไง
เออ
ก็ตั้งใจจะมาชวนน้ำค้างไปวัดทุ่งลุยลายเหมือนกันพอดีเลย
เดี๋ยวสะดุ้ง
เออ
จะมาชวนน้ำค้างจะชวนไปทำอะไร
จุดเลยน้ำค้างทำไมใจเราตรงกันแบบนี้เนี่ย
ทำไม
ขนาดใส่ชุดก็ยังใส่สีเดียวกันด้วย
ไอ้ขุน
ฮะ
นี่มึงแดกหมาเข้าไว้ปะเนี่ย
ไม่วะ
ไว้ตาชักบอดสี
ดูดิ
อืม
ถ้าคนเห็นก็คิดว่าเป็นแฟนกันแน่เลยค่ะพี่จะชวนน้ำค้างไป
เออ
ไหว้พระที่วัดทุ่งลุยลายสักหน่อย ก็จะชวนไปสาบานรักกับพี่ไง
ชวนไปสาบานรัก
ใช่แล้วน้ำค้างเราไปสาบานรักกันเลยไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนก็ขอให้น้ำค้างกับพี่ขุนเราสองคนเกิดมารักกันทุกชาติทุกชาติไปเลย
อุ้ยนี่ไอ้ขุนพูดอะไรออกมาเนี่ยคิดบ้างหรือเปล่าฮะจะชวนน้ำค้างไปสาบานรักและถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ยน้ำค้างผิดคำสาบานขึ้นมาพระไม่เอากูตายหรือไง
แม่อีกครั้ง
อะไร
มึงพูดอะไรเนี่ย
เขาพูดอะไรผิด
มึงพูดผิดมึงบอกพระเอามึงตายอะไรเนี่ย
น่า
หมายความว่าถ้าผิดคำสาบานเนี่ยพระเขาไม่ลงโทษหรือยังไง
มึงก็พูดดิบอกว่าพระลงโทษลงโทษใครบอกพระเอามึงตายใครไม่พูดสักจีวรปิวเลย
นั่น
พูดสั้นๆ
มึงพูดให้เต็มเนี่ย
ก็น้ำค้างคือก็พูดฟังง่ายอยู่แล้วไอ้
เออ
จะอะไรนักหนาวะเพื่อน
โอ้มึงนี่ก็หลง
ไอ้นี่โดนมนต์ดำไง
ไม่มีอะไรแล้วหลบๆจะรีบจะรีบ
เดี๋ยวก่อนน้ำค้างพี่มีอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้ยหลายเรื่องจริงเลย
สรุปน้ำค้างจะไปกับพี่หรือเปล่าอ่ะ
มีอะไรแล้วอุ้ยไม่ไปอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ไปไม่เป็นไร
แล้วหรือ
พี่มีมีเรื่องที่จะมาบอกกับน้ำค้างอ่ะมันเป็นความในใจของพี่เลยนะ แล้วค้างยีฟังพี่หน่อยนะแป๊บเดียวสองชั่วโมง
โอ้โห
อืม
ตะคริว
มึง
เออ
กินแล้วมั้ง
อัดเทปให้มันฟังไปเลย
สองนาทีก็หมดแล้วฟังพี่เลยนะ
รีบพูด ชักช้าเสียเวลา
มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง
อืม
ผักพี่หน่อย
เร็วๆนะกูปวดขี้แล้ว ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ
มองอะไร
นั่นไง
วันวันได้แต่ ละเมอ
แล้วหรือ อย่ารับหรือ
อกชายเท่านั้น
เอาอีกครั้ง เขาไปไหนตอนไหน
แสนเปลี่ยว
กำลังเคลิ้ม
เขาไปไหนตอนไหนเนี่ยเขาไปไหนตอนไหนมึงจะไปไหน
เฮ้ย
ก็
โอ้โห
ก็พูด พูดไปดิเดี๋ยวก็วนมาจบพอดี
ปล่อยมึงจะลำไม่คุ้มเลยไง
อันนี้ต้องลำให้รอบทุ่งนั่นแน่
โอ้โห
เออ
อยากเกี่ยวใจเธอ
เออ
มาครอง
หลังเขาโอ้
เอาจักรยานไหมล่ะ ไวดิ
เดี๋ยวก็เลยน้ำค้างไป
ป้ออยู่ได้
เพราะพี่ รักน้อง คนเดียว หมูย่างหมูย่าง
แหม คณะนี้มีหัวหน้าคนไหนบ้างที่ไม่บ้า จะได้เข้าถูกคน
น้ำค้าง พี่ขุนรักน้ำค้างนะ
และขุนกินบะหมี่มาด้วย
ครับ
รักที่ผายอะไรล่ะ
อะไรของมันวะ
ทำไมเล่าหรือแบบนี้เนี่ยไอ้ขุน
มันรักมึงนะ
กูบอกว่ากูไม่ชอบ
เอาแล้วครับ ปัญหาชักเริ่ม
มึงก็มาเล่าหรืออยู่นั่นแหละ
ลงลงลง
มึงมันปากจัด
พูดพอนะ
เหรอ
เออ
อย่ามาล้อมคอกออกไปไอ้คุณ ไม่มีสกุล อย่ามาเกี่ยว เอ็งตำแขกเกือก อย่าเสือกมาเกี่ยวอย่ามาคง เกี่ยวชาวกาย
พูดพอนะ
น้ำค้างพองผุด ประดุจดังเพชร
แต่งตัวก็สวย
อย่างเอ็งก็แค่เศษ
ชอบชอบ
เม็ดทรายอย่ามายุ่ง
อยาก
เฮ้ย
โอ้ย
ก่อนที่เดินตามครับ
ค้าง
น้ำลายใส่หน้าเจ้าขุน
ทุเรศ นั่นแม่แม่
โอ้ติดขนตาบนกับขนตาล่างเลยนั่นดูนะ
โห
เออแต่
เขียวอือเลย
ขนตาบนขนตาล่างยาวเป็นกาวเลยนั่น
ยกมือขึ้นลูก
ปาดปาดไส้เอี่ยมเชียวล้างออก
เช็ดเช็ดเช็ด
จูบน้ำลาย หอมเหลือลาย สเล หอมจังเลยไม่เคยทุเลศ หอมสเลด เหลือลาย สามเดือนเมื่อไร ให้หลัง คุณถึง จะล้าง น้ำลาย
เสียดาย บ้าปะเนี่ย
น้ำค้าง
หาย
รีบกลับมานะน้ำค้างพี่รักน้ำค้างนะ
ไป
ดูแลตัวเองด้วยนะน้ำค้าง
กลับบ้านไปเลย
พี่รอน้ำค้างอยู่
พิซซ่าแทบบอกโอ้
ที่บ้านนะ
จะอ้วกก็เสียดายวังชะโอน
โอ้
กินบะหมี่มั้ง
กินบะหมี่
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ไปเลยมึงไปเลย น่าเกลียด
อย่างไรก็ทนได้ครับเจ้าขุน